นะโมตัสสะนะพี่ มา มาที่สุดท้ายเรียกขวัญกำลังใจต่อลาจังนะ ไป โอ้ย โอ้ย รู้จักปากจุ๊ถอนพี่ ถอนล้านเหยียบ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ไอเยอะอ้าวกราบสวัสดีครับพบกับผมอีกแล้ว ต้องดองต้องแดงคนเดิม เออ เราอยู่กับเกม Fortune Tiger แล้วพี่ พยักร้ายสายหน้านะ เขาจะสายหน้าแบบไหนไปดูกันดีกว่า เริ่มเกมกันเลย เรามากับทุน สองพัน บาท วันนี้ผมรวยนะ เช็คอัตราการจ่ายเงินรางวัลของเขาก่อนเลย โอ้ยหน้าท้องก็จงปองโกหกไป ส้มหยุดด้วยพี่มีส้มหยุด เดี๋ยวผมจะบอกให้ส้มหยุดนะ วันนี้เขาไม่มีซื้อนะ ไหลนอกยาวๆเพิ่มเบรกเลย
ขอเริ่มที่ bet สามสิบเลยวันนี้เรารวย bet สามสิบบาทสิบหมุนขอกำลังใจหน่อย ไปดิเปิดโบด้วย เงียบ
เออ นั่นแหละ เออ เออ ใครว่าเงียบล่ะ มาดิ มาดิ Fortune Tiger อุ้ย อุ้ย เฮ้ย พี่เมื่อกี้เห็นเปล่า
มาเดียวเจ็ดพันเฮ้ยเอ้ยเกินไปฟอร์จูนไทเกอร์มาดิมาดิมีกำลังใจแล้วจะหมื่นแล้วไปเพิ่มเลยเพิ่มเลยอุ้ยอุ้ยแจกกันบ้านนี้ก็ตายดิแจกกันบ้านนี้ก็ตายดิส้มหยุด
อุ้ย อุ้ย คูณสิบ สองหมื่น สองหมื่นพี่ สองหมื่นพี่ อุ้ย Fortune Tiger ทำ
ไม่ผิดหวังที่ไหนคูณสิบแล้วคูณสิบแล้วอุ้ยมาดิมาดิอุ้ยคูณสิบอุ้ยอุ้ยอุ้ยอีกเอ็มเป็นไปทำไมถึงว่าไทเกอร์ตัวนี้มันอ้วนตับโอ้ยเพราะมันกินอย่างนี้เองมาดิมาดิขอไปอีกพี่เราติดกับห้าสิบ
อยู่ ขอห้าสิบอีกสิบหมุน โอ้ย โอ้ย ไม้นี่ ไม้นี่ เท่าไหร่ ห้าพันหก โอ้ยพี่ จงอะดิ จงอะดิ ไปดิ มาอีก ขอแสนได้ไหม ขอแสนได้ไหม ผมไล่หนักขนาดนี้แล้ว ขอแสนได้ไหม แสนสาหัสหรือเปล่า ปิดเลย ปิดเลย เพิ่มเลย ไป ลุย สิบหมุน อืม อุ้ย อุ้ย สามหมื่น สามหมื่นมาแล้วพี่ เจ็ดหมื่นแล้วตอนนี้ แปดหมื่นหนึ่ง อุ้ย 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 สวยดิ สวยสดงดงามหรือเปล่า สวยสดงดงามหรือเปล่า โอ้ย หมื่นหนึ่ง
<laughs> Yeah, boy.
อืม เก้าหมื่นแล้ว เก้าหมื่นแล้ว ส้มหยุด หยุด อุ้ย อุ้ย พันสี่ โอ้ย คูณยับ คูณยับเลย สองทอง สองทอง หมื่นอีกแล้ว หมื่นสี่ โอ้ย ดอกนี้ โอ้ย แสนแล้วพี่ แสนแล้ว โอ้ย สามพัน มาดิจุงจุง แสนแล้ว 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 เออ เออ แจกอันนี้ไม่ตามอยู่ไหวอ่ะพี่ ไม่ตามเสียนะ ไม่ตามเสียนะ เสียขวัญกำลังใจนะ ผมบอกไว้นะ ไม่อยากรวยก็ตาม เอ้ย ถ้าอยากรวยก็ตามมาดิ เออ ไม่อยากรวยก็นั่งอยู่เฉยๆนะพี่ มา มา วันนี้ผมจะรวย ไปซื้อบ้านอีกสักหลังนี่หว่า มีคอนโดแล้ว ซื้อบ้านอีกหลังนี่ เออ สวย สวย โอ้ย โอ้ย ฝากถอนสามวิเนี่ย อย่างชอบ อืม โดนแน่ โดนแน่ กินไปเยอะเหรอ กินไปเยอะเหรอ มา มา โอ้ย จุง จุง โอ้ย เข้าอีกแล้ว เข้าอีกแล้ว สี่หมื่น สี่หมื่นมาดิ มาดิ ยับ ยับไปเลย ยับไปเลย ไปเพิ่ม เพิ่ม ไอ้แตงดองตองแดงคนนี้มันบ้าคลั่งแล้วนะ ใครก็หยุดมันไม่อยู่แล้วนะ เออ เออ เท่าไหร่พี่ หกหมื่น หกหมื่นไปดิ หกหมื่นไปดิ เออ รู้จักมักจุงอ่ะ รู้จักมักจุง ขอห้าแสนได้ไหมโอ้ยเวอร์ไป ห้าแสนหรือเปล่า แต่ก็แอบได้อยู่นะถ้าแจกขนาดเนี้ย บอกว่าผมไล่เบสขนาดนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่
Oh my God!
โอ้ย จับตาดูไว้ จับตาดูไว้ดิ เออ เออ อยู่แค่เอื้อมเนี่ย อยู่แค่เอื้อมเนี่ย ผมบอกแล้วดูดิ ดูดิ อยู่แค่นี้ มาดิ มาดิ เวอร์เกินเปล่า เวอร์เกินเปล่า ขอทำใจก่อนนะ ขอทำใจให้หายใจ อืมโอ้ยพี่ห้าแสน ห้าแสนแล้วนะ ห้าแสนนะ เกินไป เกินไป เราไม่พอ เราเพิ่มดีกว่า ไปพันหนึ่งเลย
พันหนึ่งอยากจะบ้าสามสิบหมุนไปไปไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยพันหนึ่งเอ้ยพันหนึ่งไม่โอเคนะพี่พันหนึ่งไม่โอเคนะเกินไปนะพันหนึ่งอ่ะพันหนึ่งเกินไปนะพันหนึ่งเกินไปนะเอ้ยให้ไปเอ้ยยาวไป เอ้ยยาวไปไม่ได้ปิดปิดเออเออเออเข้าพอดีพันหนึ่งเออเออ ต้องปิดต้องปิดพันหนึ่งมาดิมาดิว่าไงว่าไง ว่าไงเอาเริ่มไม่ให้แล้วพี่เริ่มไม่ให้เออให้อยู่ให้อยู่นะไม่ทำให้เสียขวัญนะให้อยู่เสียขวัญที่ไหนอืมอืมให้อยู่ใครว่าไม่ให้ส้มหยุดส้มหยุดใครว่าไม่ให้แต่เมื่อกี้เวอร์เวอร์มากบั๊กหรือเปล่าบั๊กหรือเปล่าแต่ถอนออกบั๊กไม่บั๊กแต่ถอนออกนะไปดิไปดิขอเพิ่ม bet มี bet โอ้ยโอ้ยไม่อยากเล่นไม่อยากเล่นไม่อยากเล่นขอพันหนึ่งพอขอพันหนึ่งพอพี่ไม่อยากเล่นเดี๋ยวเสียขวัญกำลังใจหมดนะเออเออยับไหมยับไหมยับไหม ขอทีดีกว่าขอ
ทีลาจากเล่นเลย ตึบ ตึบ เฮ้ย หมื่นหนึ่งนะพี่ ตึบ เออ เอ้ย เฮ้ย พี่ นิ่ง นิ่งเหรอ นิ่งเหรอ อย่านิ่ง ขอสวดมนต์ได้ไหม ผมขอสวดมนต์เรียกขวัญกำลังใจก่อนนะ นะโมตัสสะ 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 นะโมตัสสะนะพี่ มา มา ที่สุดท้ายเรียกขวัญกำลังใจก่อนลาจากนะ ไป โอ้ย โอ้ย รู้จักมักจุง ถอนพี่ ถอน ล้านเหยียบล้านเหยียบ
Panas goblok!
ไป เวอร์จัด
Panas!
ไม่ตามอยู่ไหวเหรอไม่ตามอยู่ไหวเหรอ
Panas! Panas setan!
เออ ฟอร์จูนไทเกอร์ รู้จักมักจุง เออ พี่ ปัง ปัง ถอนออกไปซื้อบ้าน ถอนออกไปซื้อรถนะพี่ ต้องไล่แบบผมนะ จำสูตรไว้นะ ไล่ทีละนิดทีละนิดนะ ผมถอนแล้ว เว็บเขาเจ๊งวันเนี้ย เจอผมที รู้จัก ฝากเพียงเท่านี้ bye bye ปูนปูน